สวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลเกอร์ ISUZU เฮียมหงวนเมเลอร์สาขาหนองคายนะครับวันนี้เราจะพามาดูรถ ISUZU MU-X นะครับผมรถคันนี้นะครับจะเป็นรถแนวครอบครัวนะครับขนาดกลางนะครับผมตัวนี้สามารถนั่งได้ 7 คนนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมพร้อมไฟหน้าแบบ Bright LED เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผม ตัวรถรุ่นนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะครับผม พร้อมฟังก์ชันต่างๆในตัวรถนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ ประตูด้านท้ายนะครับจะเปิดแบบไฟฟ้านะครับจะเป็นประตูไฟฟ้าเลยสามารถเปิดทางรีโมทแล้วก็ด้านหน้าคนขับผู้โดยสารนะครับจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับตัวน้ำมันนะครับตัวนี้จะเติมน้ำมัน B7 ตัวนี้รองรับ B20 ด้วยนะครับ ภายในตัวรถฝั่งทางด้านผู้โดยสาร เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีออโต้เบรกโฮพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เกียร์รถจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับจะมีอัตราทด เกียร์นะครับเป็นอัตราทดแบบ manual ก็ได้นะครับตัวฝั่งทางผู้โดยสารนะครับเบาะก็จะสามารถปรับไฟฟ้านะครับด้านหลังนะครับก็จะมีที่ชาร์จไฟนะครับจะเป็นแบบปลั๊กไฟเสียบเลยแล้วก็ที่เสียบสายชาร์จ USB นะครับ ขนาดกำลังไฟนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดของกำลังไฟที่สามารถใช้ได้นะครับเบาะเทคโนโลยี Coolmax นะครับตอนหน้าและตอนหลังนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะพาเดินมาดูทางด้านหน้านะครับว่าทางด้านหน้านะครับมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเราจะมาที่กุญแจนะครับกุญแจก็จะมีตัวที่เปิดฝากระโปรงด้านท้ายนะครับผมพร้อมตัวล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับฝากระโปรงหลังนะครับหรือว่าประตูหลังจะสามารถเปิดทั้งกุญแจและตัวเมื่อกี้ได้นะครับเป็นปุ่มตัวนี้จะมี Adaptive Cruise Control สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับเครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้เปิด AM FM นะครับผมหรือว่าจะเป็นจอที่แบบเชื่อมต่อจอสะท้อนนะครับหรือ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม